แม่ผู้ช่วยยกพรยกการให้ลูกเขยเด้อ ขอเป็นลูกเป็นเต้าเด้อ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไทยนุ่งผ้าไหมเปียกแพรเจ้าสาววันนี้ใส่ชุดสีแดง เจ้าสาววันนี้ใส่ชุดสีแดงโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเด้อ เอามาแล้วเว้ย เคยมาแล้ว จงเปิดประตูรับเอาไปเสียจงเปิดประตูรับเอาไปเสียไปเป็นผัวเมียตามที่เฮาสัญญา อยากจะกินทางนอกนอนใน หรือจะกินทางในนอนนอก อย่าไปทำเหมือนซ่อนแต่บอกจะหาว่าบอกจะมันที่หอก ลูกเฮาละมันฮักกันเรื่องอันใดของมันใครจะไปหูจัก ลูกเฮาละมันฮักกันเรื่องอันใดของมันใครจะไปหูจัก มันยากอันไหนก็ต้องหาให้มัน
มันยากอันใดก็ต้องหาให้มัน
บ้านเฮาเป็นต้องกันก็ได้อยู่ตลาด แต่ระวังไว้นะเพื่อนลูกเฮามันก็เหมือนของมีราคา แต่ระวังไว้นะเพื่อนลูกเฮามันก็เหมือนของมีราคา
มันอยากมีเมียก็เพราะมันอยากมีลูก มันอยากมีเมียก็เพราะมันอยากมีลูก
เวลามันยากสนุกก็อย่าไปกลัวมันนะ กินในแล้วมานอนนอกอันนี้เฮาขอบอกว่าอย่าไปทำ กินในแล้วมานอนนอกอันนี้เฮาขอบอกว่าอย่าไปทำ อัปมานาลูกเคยมันกินนอก อัปมานาลูกเคยมันกินนอก ไม่คิดเห็นใจลูกเขาลูกโตนะ เฮาละมันฮักกันเรื่องอันใดของมันใครจะไป ลูกเฮาละมันฮักกันเรื่องอันใดของมันใครจะไป มันยากอันใดต้องหาให้มันมันยากอันใดต้องหาให้มันบ้านเฮาเป็นบ้านนั้นจะได้อยู่สบาย
เออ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  แม่เขาเอ้ยลูกเคยมาแล้ว
แม่เอ้ยลูกเคยมาแล้ว
ลูกเคยแก้วมาคำมาคู
ลูกเคยแก้วมาคำมาพูด
มาคำจูนเฮือนสั้นแม่เฒ่า
มาคำจูนเรื่องสั้นแม่เฒ่า
พวกหมู่เจ้าสิว่าจังใด
พวกผู้เจ้าสิว่าจังใด
สิพอใจเอาเคยหรือบ่
สิพอใจเอาเคยหรือบ่
ลูกเคยก็เคยสร้างเคยแปลง
ลูกเคยก็เคยสร้างเคยแปลง
ทั้งแข็งแรงการงานก็เก่ง
ทั้งแข็งแรงการงานก็เก่ง
เนื้อหนังเข่งหน้าตาก็งาม
หน้าตาก็งาม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อายย
แสนสบายได้คือผู้ดี
แสนสบายได้คนดี
ฟังทั้งที่สิก้าวฟังไทย เรื่องที่ใจเคยดีขนาด
เรื่องที่ใจเคยดี
ทั้งสมาคนผู้ภาษา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อายย